อ๋อ ไปเพิ่งมาถึงเหรอ
อืมพอดีรถติดนิดหน่อยอ่ะ
อืม วันนี้อากาศร้อนมากเลยเนาะ ตอนฉันมานะแดดเผาไหม้ฉันหมดเลยอะ
แดดเผา แกบอกนะว่าแกนั่งวินมอไซค์มา
เปล่า ฉันหมายถึงว่าฉันน่ะขับรถหรูที่ผัวซื้อให้มาก็คือตอนที่ฉันลงรถมาแดดมันร้อนมาก
อ๋อ แล้วเรานั่งโต๊ะไหนกันนะ
ไม่รู้สิแล้วชมยังไม่มาเหรอ
เอ้า เป็นคนนะแท้ๆยังจะมาสายอีก งั้นเราไปนั่งรอข้างในไหม
อืม
หมวยช่วงนี้แกเทรดหุ้นเป็นไงบ้างอะ
ก็ดีนะขึ้นตลอดเลยอะผัวฉันนี่นะโอ้โห
ไป หมวย
ชมนั่งก่อนสิ
อืม
ชมทำไม สภาพแกถึงได้ตกอับขนาดนี้อะ
เออ คือฉัน
ฉันอะไรหรือว่าแกกำลังจะบอกว่าแกไม่มีเงินใช้ใช่ไหมนี่อย่าบอกนะว่าที่แกนัดพวกเราสองคนมาก็เพื่อที่จะยืมเงินอะ ฉันขอบอกตรงๆตรงนี้เลยนะว่าฉันไม่มีเงินให้แกยืมหรอก
หมวยแกพูดแบบนี้มันแรงเกินไปหรือเปล่า ชมมันอาจจะไม่ได้มายืมเงินก็ได้นะ
แกดูสภาพมันสิ ถ้ามันไม่ได้มายืมเงินเนี่ยมันจะนัดพวกเราสองคนมาที่นี่ทำไม ฉันก็แค่พูดกันไว้เผื่อมันยืม
เออ ฉันไม่ได้มายืมเงินพวกแกนะ ฉันก็แค่
นี่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเนี่ยเราก็จะเรียนจบกันแล้วนะ
ใช่พวกเราเนี่ยจะได้ไปล่าความฝันกันสักทีคอยดูนะฉันเนี่ยจะเป็นคนที่มีเงินเยอะที่สุดในแก๊งของเราสามคนให้ได้เลย
หรอฉันต่างหากที่จะมีเงินมากที่สุด เออชมว่าแต่แกเถอะเรียนจบแล้วจะไปทำอะไรอ่ะแกเป็นคนที่เรียนเก่งมากที่สุดในแก๊งเราเลยนะเว้ย ฉันว่านะ แกต้องประสบความสำเร็จมากกว่าเราสองคนแน่ๆเลย
อย่างชมอะเหรอฉันว่า เก่งไปก็ไร้ประโยชน์อะเพราะว่า ฐานะที่บ้านแกไม่อำนวยอยู่แล้วนี่
เฮ้ยหมวยอย่าพูดแบบนั้นสิ ไม่ว่ายังไงเราสามคนก็เป็นเพื่อนรักกันนะ ถ้าเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเนี่ยเราสามคนก็ต้องช่วยเหลือกันเหมือนตอนนี้มางั้นเรามาสัญญากันไหมไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคตเราสามคนก็จะไม่ทิ้งกันมา
อืม
เพื่อนที่สนิทสนมกันในวัยเรียน จะเปลี่ยนไปเมื่อหลังเราเรียนจบ ชม แกมีอะไรพูดมาตรงๆได้นะ ไม่ต้องเกรงใจ
เปล่าหรอก ฉันแค่คิดถึงพวกแกอะ
ปาย ถ้าแกจะคุยกับชมอ่ะ แกก็คุยไปเลยนะ ฉันไม่มีเวลามาคุยเรื่องไร้สาระ ฉันก็นึกว่าจะมาเมาส์มอย เหมือนที่คนมีตังค์เขามาเมาส์มอยกันอะขอตัวละ
หมวย แกพูดแบบนี้หมายความว่าไงอ่ะ เราเป็นเพื่อนสนิทกันนะ
นั่นมันก็แค่สมัยเรียน นี่มันยุคสมัยไหนกันแล้ว แกคบเพื่อนแบบเนี้ย แกไม่กลัวว่ามันจะลากแกลงดินเหรอ
หมวย หมวย หมวย
ไป ถ้าแกจะไปอีกคน ฉันก็ไม่ว่าอะไรนะ ฉันเข้าใจแหละ
ชม แกมีอะไรแกพูดมาตรงๆได้เลยนะ เราเป็นเพื่อนสนิทกัน แกคิดอะไร ทำไมฉันจะไม่รู้
ขอบคุณนะ ที่แกยังเข้าใจฉันนะ
คนอย่างแกอะถ้าไม่เดือดร้อนจริงๆ แกก็คงไม่นัดพวกฉันสองคนมาหรอก ฉันรู้นะ พูดมาเถอะ
เออ ไปแกรู้ไหมพวกแกสองคนเป็นคนที่ฉันไว้ใจที่สุด ฉันไม่อยากให้โอกาสดีๆแบบนี้มันตกเป็นของฉันคนเดียวอะจริงๆฉันไปหาคนลงทุนคนอื่นก็ได้นะ แต่ว่าฉันมั่นใจว่าโปรเจกต์เนี้ยต้องได้เงินแน่นอน
แกพูดอะไรอ่ะ ฉันไม่เข้าใจ
ฉันมั่นใจว่าต้องได้กำไรแน่นอน
โหชม นี่มันคือโปรเจกต์การทำยอดขายในออนไลน์ ที่สามารถทำให้เราได้เงินมหาศาล ในระยะเวลาไม่ถึง1 ปี
ใช่ ฉันศึกษาแล้วก็วางแผนมา2 ปีแล้ว
แกนี่สุดยอดเหมือนเดิมเลยนะ หัวกะทิไม่เคยเปลี่ยน ว่าแต่แกมีโปรเจกต์ดีๆแบบนี้ทำไมไม่เก็บไว้ทำคนเดียวล่ะ
คือ ฉันไม่มีเงินมาลงทุนอ่ะ และฉันก็ไม่อยากให้คนอื่นมาลงทุนนอกจากพวกแกสองคน แต่ตอนนี้ ก็เหลือแค่แกคนเดียวแล้ว แกพร้อมที่จะเสี่ยงไปกับฉันไหม
พร้อมสิ โปรเจกต์ดีๆแบบนี้ฉันจะพลาดได้ไงล่ะ และถึงแม้จะเป็นโปรเจกต์อื่น แต่ว่าเป็นความคิดของแกนะ ฉันก็พร้อมจะสนับสนุนอยู่แล้ว
ขอบใจแกมากนะ ที่ยังไม่ลืมมิตรภาพดีๆของเราอะ
เพื่อน ยังไงก็คือเพื่อน
ตอนนี้ฉันมีไอเดียใหม่ด้วยนะ และสวานี้ก็ต้องได้กำไรแน่นอนเลย
ชมไป
ทำไมล่ะหมวย ทำไมตอนนี้แกดูตกอับจังเลยอะ
ใช่ สามีรวยๆของแกไปไหนแล้วล่ะ เขาไม่ซื้อเสื้อผ้าดีๆให้ใส่แล้วเหรอ ถึงได้ใส่เสื้อผ้าแบบนี้มาหาพวกฉันอะ
ชมไป ฉันขอโทษนะ ฉันว่า ฉันจะมายืมเงินพวกแกสักก้อนเพื่อไปสร้างตัว พวกแกให้โอกาสฉันนะ นะชม นะปาย
เฮ้ยธรรมดาคนใหม่อ่ะ
ไหน
ไหนไหนไหนคนไหน
เฮ้ยสวยมากเลยอ่ะ
โอ้ยเฮ้ยขาวมาก โอ้ ขนตางอนมาก
มากเลยอ่ะ
ยังไงนางฟ้าเลยบาร์บี้หรือเปล่า
ท่านประธาน
นี่คุณปาย คุณเป็นแค่เลขาทดลอง ไม่จำเป็นต้องใส่สูทจัดเต็มขนาดนี้ก็ได้มั้ง ฉันคิดว่าการแต่งตัวเนี่ยควรจะแต่งให้ตัวเองสบาย ใส่สูทแบบเนี้ยหนาก็หนาร้อนก็ร้อน อึดอัดแย่
รับทราบค่ะ
พรุ่งนี้เนี่ย ฉันมีคุยธุรกิจกับลูกค้าคนสำคัญ ให้รถมารับฉันด้วยล่ะ
รับทราบค่ะ เชิญค่ะ
สวัสดีครับ
มารับคุณหมวยใช่ไหม
อ๋อใช่แล้วครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
เอ้าเฮ้ย ฉันยังไม่ได้ขึ้นรถเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฉันเป็นประธานนะเว้ยเดี๋ยว ฉันเป็นประธานนะเว้ยฉันยังไม่ได้ขึ้นรถเลยเฮ้ย
คุณหมวยคะ เรื่องเมื่อวานต้องขอโทษด้วยนะคะ ในเมื่อคุณโยยังไม่มางั้นเราสั่งอาหารกันก่อนไหมคะ
อืม สั่งสิ
น้องสั่งอาหารหน่อย
ได้ครับ นี่ครับเมนู
เอาเมนูขึ้นชื่อเป็ดปักกิ่งหนึ่งตัว กุ้ง lobster ปูอลาสก้า สเต็กเนื้อออสเตรเลีย แล้วก็ แซลมอนซาซิมิที่หนึ่ง ยืนเบื้ออยู่ทำไมจดเมนูสิ
เออ
อ๋อ เอาตามที่เขาสั่งเลย
ได้ครับ งั้นรอสักครู่นะครับ
เชิญค่ะ
ต้องขอโทษด้วยนะครับที่ให้รอนาน คุณหมวย
อ๋อ ค่ะ
แหม คุณหมวยนี้ทั้งสวยทั้งเก่งนะครับ เจ๊ เหมือนที่ผมเคยบอกคุณบ่อยๆว่าการแต่งตัวบ่งบอกถึงทัศนคติของคน ไอ้พวกที่แต่งตัวธรรมดากางเกงวอร์มเพื่อที่จะมาคุยธุรกิจ คนแบบนี้ถ้าผมเข้ามาเจอผมจะเดินออกจากห้องไปเลย เพราะผมเกลียดคนแบบนี้ที่สุด
คุณโยคะคือว่าฉันไม่ใช่
<coughs>
แหม คุณหมวยครับไม่ต้องพูดอะไรแล้วครับเพราะการแต่งตัวของคุณนี่บ่งบอกเลยว่าคุณตั้งใจที่จะมาคุยธุรกิจกับผม ผมว่าเชิญนั่งก่อนดีกว่าครับ
เปล่านะคะคือว่าฉันไม่
เชิญครับเชิญ
อ๋อค่ะค่ะ
ผมว่าเรามาคุยธุรกิจให้เสร็จก่อนค่อยสั่งอาหารดีกว่านะครับ
ได้ค่ะ
เรื่องสัญญาผมดูมาแล้ว ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้าจะแบ่งเปอร์เซ็นต์ให้ผมเพิ่มอีก สัก3%แล้วก็
ฮะ 3%
ครับ อีกสัก3%แล้วก็เซ็นสัญญาเลย
<laughs> อ๋อ อืม ได้ค่ะได้
นี่ครับ
แต่ก็ไม่ได้ จริงๆแล้ว ก็ไม่เชื่อไม่ได้นะคะ
สรุปได้หรือว่าไม่ได้เนี่ย
ได้ค่ะได้
นี่ครับ นี่คุณหมวย คุณเป็นถึงประธานบริษัทใหญ่โตทำไมตัดสินใจเรื่องแค่นี้ต้องดูสีหน้าลูกน้องด้วย คนที่ไม่รู้จะคิดว่าลูกน้องซกมกคนนี้เป็นประธานบริษัทเอานะ
เออ คือฉันไม่ใช่ประธานค่ะ
ไม่ใช่ค่ะ
<laughs> ผมล้อเล่นน่ะ ถ้าเขาเป็นประธานบริษัทจริงๆแล้วก็ผมไม่เซ็นเลย คนอะไรแต่งตัวแบบนี้มาคุยธุรกิจ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เอาละ ผมขอทดสอบความจริงใจของพวกคุณหน่อย เลขาเทใบข่าวมาสิ
คุณโยคะ เรื่องนี้ฉันถนัดค่ะ
เฮ้ย เรื่องแบบนี้คุณจะเป็นต้องดื่มเองด้วยเหรอ งั้นคุณจะมีลูกน้องไว้ทำไมอ่ะ หรืออีกอย่างนะ ถ้าคุณเมาใครจะไปคุยธุรกิจกับผมล่ะ
คือว่า เขาเป็นประธาน อ๋อก็เพราะว่าฉันเป็นประธาน ฉันเลยต้องดื่มเองเพื่อแสดงความจริงใจที่สุดไงคะ
ไม่ ให้เขาดื่ม
อ๋อคือ ฉันดื่มไม่เป็นค่ะ
ใช่ค่ะ เขาดื่มไม่เป็น
นี่วัยรุ่น ตั้งแต่ผมเดินเข้ามาผมก็สะดุดตากับการแต่งตัวของคุณมากเลยนะ สกมก มารยาทความเป็นพนักงานก็ไม่มี ถ้าเรื่องนี้ทำให้กันไม่ได้แล้วก็โปรเจกต์นี้ ก็ช่างมันเถอะ
คุณโยคะว่ามันไม่ใช่
ฉันดื่มเองค่ะฉันดื่มเอง คุณโยคะ วันนี้ถ้าฉันทำอะไรผิดพลาดไปฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ โอ๊ยเปียกเปียกเปียกหมดแล้วโอ๊ยเปียกโอ๊ย
คุณหมวยเป็นอะไรไหมคะเนี่ยปากร้องหมดเลยอะค่ะ
เปียกหมดเลย
เป็นอะไรไหมคะเนี่ยโอ๊ย ปากร้อง โอ๊ยหมดเลยอะค่ะ
เธอไม่ผ่านการทดลองงาน
คุณหมวยคะ
นั่นมัน บริษัทคู่แข่งที่ชอบมาหาเรื่องเรานี่
ฉันขอโทษจริงๆค่ะให้โอกาสฉันอีกครั้งนะคะ
เอาอย่างนี้ เธอไปบอก พวกเขาว่าเธอเป็นประธานบริษัท ถ้าเธอจัดการกับพวกมันได้ ฉันจะรับเธอเข้าทำงานแล้วก็เพิ่มเงินเดือนให้เธอสูงๆ
รับทราบค่ะ เรื่องนี้คุณหมวยไว้ใจฉันได้เลยค่ะ
ไปสิ
รับทราบค่ะ
รีบไปสิ
คุณหมวยประธานบริษัทแค่เพ้อใช่ไหม
ใช่ ฉันคือประธานบริษัทแค่เพ้อ พวกแก คิดจะทำอะไร
ทำอะไรเหรอ เจ้านายสั่ง ฉันให้มาสั่งสอนแกไง
เอาสิใครกลัวเอาเลยเอาเลยอะเอาสิ
จัดการ
คุณหมวย นี่หยุดนะฉันบอกให้หยุดไงโอ๊ยนี่แกสั่งลูกน้องแกหยุดเลยนะนั่นมันคุณหมวดประธานบริษัทแค่เพราะฉันเป็นลูกน้องเขานั่นมันประธานบริษัทหยุดเดี๋ยวนี้เลยนะ
วันนี้ กูแค่สั่งสอนลูกน้องมึง วันหน้ามึงเจอดีแน่
คุณหมวยคะฉันขอตัวก่อนนะคะสวัสดีค่ะโอ๊ย